สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ ในสัปดาห์นี้ในรายวิชาประวัติศาสตร์ เราจะมาเรียนรู้จากในหนังสือประวัติศาสตร์ของนักเรียนระดับชั้นป .5 นะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า 21 ค่ะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องของการสร้างสรรค์อารยธรรมนะคะ ซึ่งเรื่องนี้บทนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องอิทธิพลของอารยธรรมอินเดียและจีนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้กันก่อนว่าอารยธรรมแปลว่าอะไรนะคะ อารยธรรมนะคะ หมายถึงวัฒนธรรมที่มีการพัฒนาถึงขั้นสูง ทั้งทางด้านวัตถุแล้วก็จิตใจค่ะ ทำให้สามารถสร้างเสริมคุณภาพชีวิตให้มีความเจริญรุ่งเรือง สามารถแผ่ขยายความเจริญไปยังดินแดนอื่นๆ ทั้งทางด้านศิลปะวัฒนธรรมนะคะ ภาษา การนับถือศาสนา อาหาร และการแต่งกายค่ะ อารยธรรมที่แพร่กระจายเข้ามาในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่สำคัญก็คือ อารยธรรมอินเดียแล้วก็อารยธรรมจีนค่ะ เนื่องจากในสมัยโบราณเนี่ยภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีเมืองท่าสำคัญตั้งอยู่ตามชายฝั่งทะเลหลายแห่งนะคะ ซึ่งเมืองท่าเหล่านี้เนี่ยก็เป็นตลาดแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างชาติต่างๆ นอกจากนี้เนี่ยยังเป็นแหล่งพักซ่อมแซมเรือนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งเสบียงอาหาร อีกทั้งยังมีชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่รวมกันเป็นชุมชนด้วยนะคะ เมืองท่าในภูมิภาคนี้ก็เลยได้รับอารยธรรมที่มีความเจริญแล้วจากภายนอก เช่น อารยธรรมอินเดีย อารยธรรมจีน ซึ่งเข้ามาผสมผสานกับความเจริญของชาวพื้นเมือง ทำให้เกิดความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มศึกษาเกี่ยวกับอิทธิพลของอารยธรรมอินเดียและอารยธรรมที่ส่งผลต่อสังคมไทยนะคะ แล้วก็คนที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งในวิดีโอนี้คุณครูจะสรุปเนื้อหาจากในหนังสือมาสอนพวกเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อิทธิพลของอารยธรรมอินเดียแล้วก็อารยธรรมจีนนะคะ ได้มาในดินแดนไทยแล้วก็ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเกิดจากหลายปัจจัยด้วยกันดังนี้นะคะ ปัจจัยแรกเลยก็คือเป็นเรื่องของการติดต่อค้าขาย ซึ่งพ่อค้าชาวจีนและชาวอินเดียเนี่ยได้นำสินค้ามาขายในดินแดนไทยและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และได้นำวัฒนธรรมของตนเนี่ยเข้ามาเผยแพร่ เช่น วัฒนธรรมด้านภาษา การแต่งกาย อาหารการกิน เป็นต้นนะคะ ซึ่งวัฒนธรรมทางด้านภาษาเนี่ยเด็กๆก็จะได้เรียนในวิชาภาษาไทยนะคะ เรื่องของคำที่เราไปยืมจากต่างประเทศมาใช้นะคะ ส่วนสินค้าที่พ่อค้าชาวจีนนำมาขายก็จะเป็นพวกใบชาผ้าไหมกระดาษแบบนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนพ่อค้าชาวอินเดียเนี่ยก็จะนำพวกพรมผ้าหินสีแล้วก็เครื่องเทศเนี่ยมาขายในประเทศไทยนะคะ ปัจจัยที่2ค่ะ เป็นเรื่องของการเผยแผ่ศาสนานะคะ บริเวณภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยได้รับพระพุทธศาสนาจากอินเดียและก็ศรีลังกาค่ะ ได้รับศาสนาพราหมณ์ฮินดูจากอินเดีย ได้รับศาสนาอิสลามจากพ่อค้ามุสลิมนะคะ แล้วก็ได้รับพระพุทธศาสนานิกายมหายานจากประเทศจีนนั่นเองค่ะ ปัจจัยที่3นะคะ การติดต่อทางการทูต ทูตชาวจีนเนี่ยได้เดินทางมายังดินแดนไทย แล้วก็ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อติดต่อสัมพันธ์กับผู้คนในภูมิภาคนี้ จึงทำให้เกิดการถ่ายทอดวัฒนธรรมให้แก่กันและกันนะคะ อีกทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งในการค้าขาย ซึ่งเราเรียกว่าการค้าระบบบรรณาการนั่นเองค่ะ และปัจจัยข้อสุดท้ายนะคะ ที่ทำให้มีอารยธรรมอินเดียแล้วก็อารยธรรมจีนนะคะ การเข้ามาตั้งถิ่นฐานของชาวจีนและชาวอินเดียเนี่ย เกิดจากการเข้ามาแต่งงานกับชาวพื้นเมืองนะคะ ทำให้มีการถ่ายทอดวัฒนธรรมในด้านต่างๆ เช่น การแต่งกายแบบจีนนะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นกันอยู่แล้วเนาะ พ่อค้าชาวจีนนะคะ การพูดภาษาจีน การรับเอาศิลปะในพระพุทธศาสนาจากอินเดีย เช่น เจดีย์ทรงลังกานะคะ พระพุทธรูป การรับเอางานวรรณกรรม เช่น รามเกียรติ์จากอินเดีย แล้วก็พิธีกรรมต่างๆ ที่พราหมณ์จากอินเดียนำมาเผยแพร่นั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอิทธิพลของอารยธรรมอินเดีย แล้วก็อารยธรรมจีนจบแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มทำใบงานกันเลยค่ะ ใบงานในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูให้พวกเราตอบคำถามการเข้ามาของอารยธรรมต่างชาติให้ถูกต้อง ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 4 ปัจจัย ปัจจัยแรกคือการติดต่อค้าขาย การติดต่อค้าขายนะคะ เกิดจากพ่อค้าชาวจีนและชาวอินเดีย ได้นำสินค้ามาขายในดินแดนไทย แล้วก็ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็ได้นำวัฒนธรรมของตนเองเนี่ยเข้ามาเผยแพร่นะคะ ทำให้เกิดอารยธรรมอินเดีย แล้วก็อารยธรรมจีนขึ้นมานั่นเองค่ะ ปัจจัยที่2 เรื่องของการเผยแผ่ศาสนานะคะ การเผยแผ่ศาสนานะคะ จะอยู่บริเวณนี้ค่ะ การเผยแผ่ศาสนาบริเวณภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ได้รับพระพุทธศาสนาจากอินเดียและศรีลังกา ได้รับศาสนาพราหมณ์ฮินดูจากอินเดียนะคะ แล้วก็ได้รับศาสนาอิสลามจากพ่อค้ามุสลิม แล้วยังได้รับพระพุทธศาสนานิกายมหายานจากจีนนั่นเองค่ะ ปัจจัยที่3นะคะ การเข้ามาตั้งถิ่นฐานเนี่ยเกิดจากชาวจีนและชาวอินเดียนะคะ แต่งงานกับชาวพื้นเมืองทำให้มีการถ่ายทอดวัฒนธรรมในด้านต่างๆ เช่นการแต่งกาย การพูดภาษาจีน การเอาศิลปะในพระพุทธศาสนาจากอินเดียนะคะ เช่น เจดีย์ทรงลังกา พระพุทธรูป การเอางานวรรณกรรมต่างๆเข้ามาเผยแพร่นะคะ เช่นรามเกียรติ์จากอินเดียนะคะ แล้วก็รวมถึงพิธีกรรมที่พราหมณ์จากอินเดียเนี่ยนำมาเผยแพร่ด้วยนะคะ ปัจจัยที่4ค่ะ การติดต่อทางการทูตนะคะ การติดต่อทางการทูตเกิดจากทูตชาวจีนได้เดินทางมายังดินแดนไทยและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อติดต่อสัมพันธ์กับผู้คนในภูมิภาคนี้นะคะ อีกทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เองก็ไปติดต่อทางการทูตกับ อินเดียแล้วก็จีนนะคะ ก็เลยทำให้เกิดการถ่ายทอดวัฒนธรรมให้แก่กันและกัน อีกทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งในการค้าที่เรียกว่าการค้าระบบบรรณาการนั่นเองค่ะ หลังจากที่เด็กๆทำใบงานเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ครบถ้วนนะคะ เพื่อที่จะง่ายต่อการให้คะแนนนะคะ ในสัปดาห์นี้มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ